สภาพความเสียหายจากระเบิดขนาด M67 ทำให้รถยนต์สปอร์ตไรเดอร์สีแดงเลือดหมูของนายวันชัยนุ่มดีวัย 32 ปี พนักงานของบริษัท King Power เสียหายไปครึ่งคัน และแรงระเบิดนี้ทำให้รถ Honda City ที่จอดอยู่ใกล้กันได้รับความเสียหายด้วย เหตุรถยนต์ระเบิดที่หมู่บ้านเอื้ออาทรลาดกระบังเกิดขึ้นเมื่อเช้าวานนี้ ขณะที่นายวันชัยเจ้าของรถก้มลงไปหยิบห่อพลาสติกตรงล้อหลังด้านขวา จนทำให้เกิดระเบิดขึ้น
ก็เสียงระเบิดตูมมาพี่ก็ที่แรกวิ่งไปดูหลังห้องก่อน ดูหลังห้องว่ามันนึกว่าข้างหลัง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสียงไหนก็วิ่งออกมาหน้าห้องก็เห็นควันขึ้นควันขึ้นพี่ก็ลงวิ่งลงมาพอดีกับเพื่อนกันที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มาก็เจอคนเจ็บนี่นอนอยู่ แล้วแฟนเขาก็ ตะโกนให้คนช่วย ให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยบอกอะแต่มาดูสภาพคนแล้วมัน แขนก็เละหมด แล้วก็ทั้งหน้าก็เละแล้วลำตัวก็ คือเนี่ยเขาก็นอนอยู่ แล้วก็เลยกับเพื่อนกันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวให้เรียก191
หลังสิ้นเสียงระเบิดเจ้าหน้าที่เร่งเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แต่นายวันชัยทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา นางสาวรัฐพรอินคำแฟนสาวของผู้ตายซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุให้การกับตำรวจว่าเธอเชื่อว่ามีคนจงใจลอบสังหารแฟนหนุ่มโดยสันนิษฐานปมสังหารไว้2ประเด็น คือปัญหาเรื่องรถเฉี่ยวชนในที่จอดรถของหมู่บ้านซึ่งแฟนหนุ่มเคยอ้างว่าถูกคู่กรณีดักตีหัวด้วยไม้เบสบอลเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ และปัญหาชู้สาวเพราะเคยมีข้อความจากแฟนเก่าผู้ตายส่งมาข่มขู่ให้ระวังตัว ทางเจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสันนิษฐานไว้2ประเด็นโดยยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับประเด็นใดเป็นพิเศษ
ประเด็นเรื่อง รถชนกันนะครับรถเฉี่ยวกันแล้วก็ประเด็นเรื่องชู้สาวทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งผู้ตายแล้วก็ฝั่ง ภรรยาคนปัจจุบันนะครับยังไม่ทิ้งตอนนี้เราก็จะแบ่งแต่ละส่วนออกไปนะครับว่าไปเช็คตามบ้านต่างๆตามเจ้าของรถ นะครับเพื่อเอามาสอบ และเพื่อจะตัดประเด็นต่างๆไปครับ ที่เท่าคุยกับชุดเก็บกู้นะครับน่าจะเป็นลูกเกลี้ยง M67 นะครับ M67 แต่ว่ายืนยันว่าคนวางเนี่ยต้องมีความชำนาญมาก
ตำรวจเปิดเผยว่าในเบื้องต้นแฟนเก่าของผู้ตายยังให้การปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ส่งข้อความข่มขู่แต่ทางเจ้าหน้าที่ยังคงสืบหาข้อมูลจากโทรศัพท์ของผู้ตายเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมและเรียกคู่กรณีที่ผู้ตายเคยขับรถเฉี่ยวชนในที่จอดรถของหมู่บ้านมาสอบปากคำ แต่ตอนนี้ยังไม่พบกระเดื่องของระเบิดซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการระบุที่มาที่ไปของระเบิดลูกนี้ แต่ที่น่าสังเกตคือตำรวจยังไม่เชื่อว่าการขับรถเฉี่ยวชนกันหรือปัญหาชู้สาวจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดการลอบสังหารอย่างเหี้ยมโหดโดยการลอบวางระเบิดอย่างอุกอาจ นอกจากนี้มีหลักฐานว่าผู้ลงมือจะต้องมีความชำนาญด้านระเบิดอย่างมากซึ่งเจ้าหน้าที่ยังยืนยันว่าจะพยายามหาตัวผู้ร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด กษกรประดับมุกถ่ายภาพจิรพรศรีแจ่มข่าว5หน้า1รายงาน